สบายสบาย one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีไทยสวัสดีค่ะ
16 ใช่ไหมพฤษภาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ต ติดลบ 22.22 ครับ หลุด 1,200 นะครับ อยู่ที่ 1194.49 ครับ ก็คือรับแรงขายลดความเสี่ยงกังวลเศรษฐกิจไทยกับการเมืองที่ว่า Q1 68 ไม่ดีนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 45,000 ล้านบาทครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แนวรับของเซ็ต1181 ครับ แนวต้านจะเป็น 1200 คนวิเคราะห์จาก Infocase ครับ ตัวที่ 1 ใช่ไหม ชาโย
ชาโย ราคา 2.26 บาท บวก 36 สตางค์
วันนี้ชาโยวอลลุ่มเข้าเนาะ ครับทำให้เขาดันตัวขึ้นไป เบรกหรือยังไม่เบรกนะครับ ดันตัวขึ้นไปที่2.38 บาทประมาณนี้นะครับ แล้วก็หล่นลงมาพักน่าจะลุ้นกลับได้อีกนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้ Elliott Wave ครับโชว์ว่าลุ้นพักแล้วไปต่อนะครับ แนวรับจะเป็น2บาท10 สตางค์ครับ ค่อนข้างซิ่งนะต้านจะเป็นไส้นี้ครับ2บาท46 สตางค์ครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของวันที่ 20 มีนาคม Time Frame 15 นาที ปิดไม่สวยเท่าไหร่ สำหรับชาโยครับ
ชาโย เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ 74 ล้านบาท
ค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับชาโยบอกเลย แต่ว่าส่งกราฟเข้าเบรก EMA 89 เนาะ เปิดที่2บาท10ครับ น่าจะเป็นแนวรับตรงนี้แหละ ตีเป็น2บาทนะ ขึ้นไปสูงสุดที่2บาท38แล้วก็ลงมาปิดที่2บาท26 สตางค์ครับ ตอนนี้ก็คือเบรก จ่อเบรกเนาะเข้าเบรกขึ้นไปแล้วแหละ เบรก2บาท เบรก EMA 89 ครับไอ้รุ่นเบรก EMA 200 นะครับ2บาท78 สตางค์ RSI 68.51 ครับ volume ซื้อเข้า 15 ล้าน ขายออก 15 ล้าน ATC 1.9 ล้านครับ อันนี้คือการ test นะ ถ้าเข้ากับออก ราคาตรงกันเนี่ยคือการ test นะครับ test ลูกค้า
แนวรับ 2 บาท 14 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 38 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 50 สตางค์ค่ะ
ครับตัวต่อไปครับ วาอัพ
วาอัพ ราคา 3 บาท 20 สตางค์ ติดลบ 8 สตางค์ค่ะ
ทีนี้ต้องตรงนี้ต้องไปดูหุ้นลูกพี่เขาด้วยนะ หุ้นวานะครับ แนวรับจะเป็น ตีเป็น3บาทนะครับแนวรับตีเป็น3บาทถ้าหลุดคือจบนะครับสำหรับวาอัพแต่ว่ามีข่าวเนาะ ต้านแรกจะเป็น3บาท36ในกรอบจะเป็นประมาณนี้นะครับต้านถัดไปจะเป็น3บาท58ค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับวาอัพ time frame 15 นาทีปิดไม่สวยเท่าไหร่ครับ
วาอัพ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูเลเดย์อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ
ทรงภาพรวมคือ sideway นะ sideway สะสมหรือเปล่านะแต่ว่าดูตรงนี้ไม่มีวันสะสมนะครับถ้าดูตามสายกราฟนะครับ เปิดที่3บาท28ครับขึ้นไปสูงสุดก็อยู่3บาท28นะครับเราลงมาปิดที่3บาท20นี่ EMA 89 จะเป็น3บาท68สตางค์ RSI เป็นโซนล่างครับ 41.04 volume ซื้อเข้า 500,000 ขายออก 900,000 ATC 200,000 มีสัญญาณ
แนวรับ 3 บาท 12 สตางค์
ทำไมติดสแกน
แนวต้าน 3 บาท 28 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 36 สตางค์
ครับมีข่าวครับสำหรับวาอัพปิดดีลขายหุ้นกู้ 3.5 พันล้านบาท 5,000 ล้านนะ ปลื้มกระแสตอบรับดียอดจองทะลุเป้าอ๋อเขาขายหุ้นกู้นั่นเองครับ อันนี้ข่าวของวาอัพนะครับข่าวจากข่าวหุ้นครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับข่าวตัวนี้ ตัวต่อไป Plan B
แลนบี ราคา 4 บาท 50 สตางค์ บวก 18 สตางค์
Plan B มีแบงเกอร์เข้าวันที่ 13 พฤษภานะครับทำให้ตัวหุ้นเขาลุ้น rebound นะ แนวรับจะเป็น4บาท32ครับ4บาท32จริงๆต้องไปมารับที่4บาท18นะค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับ Plan B แล้วก็ต้านก็จะเป็น แถวแถว4บาท80 Time Frame 15 นาทีปิดสวยครับสำหรับ Plan B ครับ
แลนบี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการรับจ้างผลิตสื่อโฆษณาค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูเลเดย์อยู่ที่ 110 ล้านบาทค่ะ
Time Frame Week ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ Time Frame Day นี่ต้องเด้งอีกนิดนึงก่อนเด้งแถวๆเท่าไหร่อ่ะ4บาท แถวๆ4บาท80บาทต้องเบรกให้ได้ถึงจะเรียกว่า rebound นะครับสำหรับ Plan B ครับ eFin ครับ eFin ทรงกราฟ Time Frame Day สวยนะครับสวย เด้งขึ้นมา เปิดที่4บาท34ครับขึ้นไปสูงสุดที่4บาท52แล้วก็ลงมาปิดที่4บาท50ครับ ต้อง break EMA 89ครับ5บาท85สำหรับสาย EMA นะตะกี้เป็นสายกราฟนะครับ RSI 37.92 volume ซื้อเข้า14ล้านขายออก9ล้าน ATC 6ล้านครับ
แนวรับ 4 บาท 36 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 66 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 80 สตางค์
ครับตัวสุดท้ายครับ มาสเตอร์ครับ
มาเตอร์ ราคา 85 สตางค์ บวก 20 สตางค์
ชน ceiling มาเนี่ย ไม่มั่นใจนะ พอไปดู เป็นหุ้นชน ceiling เปล่า ลูกเปิด eFin ให้พ่อดู time frame 15 ปิดสวยครับปิดโดดด้วยนะครับ time frame day ก็ เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับแนวรับจะเป็น75สตางค์ครับ ต้านถัดไปก็จะเป็น ลุ้นไปขึ้น1บาท ลุ้นกลับ1บาทนะครับสำหรับหุ้นแม่ครับหุ้นมาเตอร์ครับ ตอนแรกๆเปิดมานี่5บาทนะ ขอดู time frame week แค่นิดนึงนะครับตอนนี้ลุ้นกลับนะครับแต่ volume ยังไม่สวยเท่าไหร่
มาเตอร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายอยู่ที่ 36 ล้านบาทค่ะ
มันสะกดยังไง โอเค ก็โอเคอยู่นะ ครับ เปิดที่76สตางค์ครับแล้วก็ปิดโดดที่ เราต้องทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกัน ครับชน ceiling ครับ ชน ceiling ตอนไหนต้องไปดู ต้องไปดูตรงนี้ถึงจะรู้ ว่าชน ceiling ตอนไหน ชน ceiling ประมาณ 11:45 นาทีประมาณนี้ครับถ้า time frame 5 นาทีนะ ชน ceiling ครับสำหรับมาเตอร์ครับ ไม่มีอะไรจะพูดเลยถ้าชน ceiling ต้องดูหน้างานครับ volume ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถือว่า test เหมือนกันกับไอตัวแรกตะกี้ volume ซื้อเข้า20ล้านขายออก20ล้าน ATC 4ล้านครับ RSI 60.00 ครับ โอเคครับ
แนวรับ 76 สตางค์ แนวต้านเป็น All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 1 บาท 10 สตางค์ค่ะ
หมดหุ้นหมดข่าวเนาะโอเคครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันศุกร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดี